มา มานำเมนูเสนอเมนูเผ็ดๆมันๆครับครับแซ่บๆ <laughs> นี่นะครับ แกงกะทิ แกงเผ็ดครับแกงเผ็ดกะทิบุกหวานกับไก่นะครับใส่ไก่ด้วยครับเด้อนี่ครับมาเบิ่งเครื่องเฮาครับต้นบุกหวานนะครับต้นบุกหวานสามารถทานสดได้นะครับอันนี้เราปลูกที่สวนนะครับ นี่ครับอันนี้สีขาวๆสวยๆงามเอาท่อสวมไว้เนาะจะได้ไม่โดนแสงแดดเขาก็จะเป็น บุกเผือกครับต้นเผือกสวยงามครับสีขาวอวบๆสวยงามครับวันนี้จะเอามา ประกอบอาหารแกงกะทิครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมแกงใส่หน่อไม้กับ กระดูกหมูอ่อนไปแล้วเนาะรอบนี้จะแกงกะทิ เผ็ดครับผมแกงเผ็ดกะทิใส่ไก่ครับผมแกงเผ็ดกะทิใส่ไก่นะครับ เอาเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่ก็ได้นะครับแต่รอบนี้ผมเอาเป็นไก่ครับผมปอกเปลือกออกเลยครับไม่คันนะครับบุกหวานไม่คันครับสามารถไปประกอบอาหารได้ครับเอาไปตำส้มตำก็ได้ครับ ทานสดกับน้ำพริกก็ได้นะครับผมก็กินอยู่ประจำนะครับผม ก็อยากจะมาบอกว่าบุกทานสดได้ไม่คันครับสามารถสัมผัสได้ครับเราทำความสะอาดข้างนอกแล้วก็ ปอกเปลือกแล้วก็สามารถไปแกงได้เลยครับ เราปอกทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เราก็ปอกเปลือกออกเลยนะครับเด้อ นี่แหละครับตามนี้ครับ รสชาติเขาจะเหนียวๆเหมือนผักปังนะครับผมนี่แหละครับสีสันตามนี้แหละครับสวยงามครับสามารถทานได้ไม่คันนะครับผม จะมานำเสนอครับเครื่องก็จะมีนี่แหละครับต้นบุกหวานที่เรา ปอกเปลือกออกแล้วเนาะครับเนาะปอกเปลือกออกแล้วนี่แหละครับก็จะมีต้นบุกหวานมี มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งนะครับ <laughs> มะเขือพวงครับแล้วก็ ใบมะกรูดแล้วก็โหระพาครับผัดพริกแกงเลยครับผัดพริกแกงเผ็ด ผัดให้ใหม่ๆหอมๆแล้วก็นำ ชิ้นไก่ที่เราซอยไปเลยนะครับเด้อนำชิ้นไก่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับก็ลงผัดให้เข้ากันเลยนะครับเด้อ ผมจะผัดเข้ากันกับพริกแกงไปเลยนะครับเติมพ่อใหญ่ดีลงครับสาดพ่อใหญ่ดีจวดลงไปครับบานมือแล้วเราจะผัดให้หอมเข้ากันไปเลยนะครับเติมเกลือเล็กน้อยแล้วครับแล้วก็พ่อใหญ่สู้โยนตูมลงไปเบ้ยความแซ่บความนัวของพ่อใหญ่สู้กับพ่อใหญ่ดีใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับใส่น้ำตาลไปด้วยครับ จะมีความมันความหวานแล้วก็มี เปรี้ยวเออไม่ไม่ไม่เปรี้ยวครับ <laughs> มีความเค็มนิดหน่อยครับจะประมาณนี้เนาะครับเนาะมีความเค็มนิดหน่อยด้วยครับเด้อ ใส่ความเค็มนิดหน่อยจะมีความนัวความมันแล้วก็เค็มนิดๆครับผมผัดไปเรื่อยๆครับผัดให้เข้าเครื่องเลยนะครับเด้อผัดให้เข้าเครื่องแล้วก็ให้หอมๆให้ความนัวซึมซับเข้าเนื้อไก่ไปเลยครับเราก็จะผัดไปเกือบสุกนะครับผัดไปเกือบสุกเนาะผัดไปกับพริกแกงที่เราเตรียมไว้เนาะครับผมพริกแกงเผ็ดเนาะเติมกะทิครับเติมกะทิแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับเด้อเติมกะทิแล้วก็ผัดไปเลยครับผัดไปเรื่อยๆผัดไปจนกว่า สิพ่อพุ่นละครับเอาอยากเอามันสำเร็จก็ใส่เข้าไปเลยครับกะทิกล่อง สามารถเติมหรือว่าสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับ <laughs> นี่นะครับเติมเอาความมันนะครับก็เป็นก็จะมีใส่มะเขือเปราะด้วยนะครับมะเขือมะเขือเปราะเข้าพร้อมเนาะใส่มะเขือเปราะพร้อม ดูไปดูมาก็เหมือนแกงเขียวหวานดูไปดูมาก็ไม่เชิงนะครับผมก็เติมกะทิลงไปครับ ว่าจะเป็นแกงเผ็ดเนาะเป็นพัดเผ็ดนะครับเป็นแกงเผ็ดน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก แกงเผ็ดกะทิบุกหวาน กับ ไก่ครับผมแกงเผ็ดกะทิบุกหวานไก่ครับประมาณนี้ครับจะออกมามีความหวานนิดหน่อยแล้วก็มีความมันนะครับ นี่นะครับพัดไปเรื่อยๆให้เดือดบุบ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 สุกแล้วเราก็ชิมเอาตามรสชาติที่เราต้องการครับชิมแล้วก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำให้เดี๋ยวเพิ่นสิใหม่เนาะเดี๋ยวสิใหม่ครับเสร็จจากสิ้นแล้วผมก็สิพัดให้หอมๆผัดให้สุกๆเติมน้ำแล้วก็จะเติม ต้นบุกหวานใส่ลงไปเลยครับเด้อบุกหวานเราใส่ลงไปเลยนะครับบุกหวานนี่ทำให้สุกง่ายนะครับเขาไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเด้อครับบุกหวานนี่จะทำให้เหนียวนุ่มแล้วก็มีความกรุบอยู่ในตัวนะครับเด้อมีความกรอบอยู่ในตัวนะครับเนาะใส่บักแข้งลงไปครับบักเขือพวงนะครับแล้วก็เติมน้ำอีกครับผมจะเปลี่ยนจากหม้อกระทะมาเป็นหม้อแกงแล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้มจะแกงใส่เติมน้ำเนาะครับผมนี่แหละก็ข้นเคี่ยวไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ ให้ไก่เขาสุกได้ดีให้ความแซ่บความนัวซึมเข้า ต้นบุกหวานแล้วก็ซึมเข้าเนื้อไก่นะครับแต่ต้นบุกหวานก็สุกง่ายครับความแซ่บความนัวเพิ่นซึมเขาง่ายแล้วครับเพราะว่าเขาจะมีเป็นรูเล็กๆเหมือนฟองน้ำนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับซิมเอาตามรสชาติที่เราต้องการแล้วครับโยนมะเขือลงไปครับบานเลย นะครับแกงโอ้กับดูไปดูมาก็เหมือนแกงเขียวหวานเผ็ดครับแกงเผ็ดเขียวหวาน เพราะว่ามันจะมีความมันเนาะครับเนาะผมก็เลย ใส่ใบมะกรูดลงไปครับสาดลงไปความหอมใบมะกรูดโอ้ยคักอยู่เด้อครับเด้อ <laughs> ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับเด้อเตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้รอเลยครับหรือว่า พี่ท่านใดมีขนมจีนก็เตรียมขนมจีนได้เลยนะขนมจีนราดเลยก็ได้ครับเพราะว่าบุกหวานนี่จะทำให้นุ่มๆกรอบๆกรุบๆเหนียวๆจักหน่อยครับเขาไม่เปื่อยยุ่ยนะครับเด้อบุกหวานบ่เปื่อยยุ่ยนะครับ บ่เชื่อลองไปหามาทำประกอบอาหารดูนะครับไม่คันนะครับเชื่อผมหลบครับ <laughs> ใส่ใบโหระพาครับแล้วก็ ใบโหระพายุบๆเราก็ปิดฝาหม้อไว้เลยนะครับก็แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับจะมีความมัน ความมันความนัวความเผ็ดเค็มนิดๆครับเพราะว่าเราจะไม่เอาเค็มมากนะเราจะใช้รสใส่ใส่รสชาติกลางๆครับผมเพราะว่า <laughs> เราจะมีพริกน้ำปลาเนาะเตรียมพริกน้ำปลาครับผม นัวมันเค็มนิดครับผม แซ่บพอเยซูคือเราครับตามนั่นแหละครับผม เตรียมเสิร์ฟครับข้าวสวยร้อนๆมาเลยครับ <laughs> คักหลายแซ่บคักบานนี่ สีสันก็จะประมาณนี้ครับสีสันก็ สีสันเน้นสีสันสวยงามความแซ่บความนัวก็ตามมาเหมือนเดิมนะครับผม ตักข้าวสวยมาเลยเด้อครับเด้อแกงบุกหวานกะทิเผ็ดใส่ไก่ครับผมแกงเผ็ดกะทิบุกหวานใส่ไก่ครับผม ขอบคุณนะครับที่พี่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับเด้อตั้งใจทำให้เบิ่งนะครับ อยากจะให้รู้ว่าบุกหวานทานสดทานประกอบอาหารได้เอาไปส้มตำเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับไม่คันครับจะเพิ่นจะบอกคือกันครับเหมือนกับบุกคางคกนะครับบุกคางคกเขาจะคันเนาะต้นเขาจะสัมผัสไม่ได้นะครับถ้าเอามีดไปปาดไปอะไรสัมผัสก็จะมีรสชาติคันเนาะบุกหวานครับเออบุกคางคกครับบ่แม่นบุกหวาน <laughs> โอ้ยหิวเข่าได้ข่อยก็เว้าลงลงลืมๆได้บัดนี้ เนี่ยแหละครับสีสันก็จะประมาณนี้ครับใส่ไก่ด้วยครับใส่เนื้อก็ได้นะครับใส่หมูก็ได้ครับ นี่ครับใส่เนื้อก็จะเนื้อก็ต้องต้มผัดเคี่ยวๆให้เปื่อยๆก่อนเนาะครับเนาะ แต่รอบนี้ผมเอาเป็นเนื้อไก่ครับผมเพราะว่าจะได้สุกง่ายเนาะเนื้อไก่จะได้สุกง่ายครับมีหนังติดผสมมาด้วยความมันของกะทิความมันของหนังไก่บุ้ยความนุ่มความกรุบของบุกหวาน อุ้ยหิวเข่าครับเสิร์ฟเด้อครับเด้อบานนี่เสิร์ฟครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าลืมโปรดใช้จักรยานมาปั่นมารับชมเหมือนเดิมนะครับขอบคุณนะครับบุกหวานทานสดประกอบอาหารได้ครับไม่คันครับขอบคุณครับผม